ไปร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็น
ตรงนี้มันหมู่อะไรนะตรงเนี้ย
หมู่6บ้านกลุ่มค่ะ
มันกลุ่มแล้วตอนนี้เป็นไงน้ำระดับน้ำเป็นไง
ตอนนี้ 2,000 ปล่อย 2,000 แล้วคาดว่าจะถึง 2,300 ค่ะ
เออ แล้วประชาชนข้างใน
ระดับน้ำ ประชาชนข้างในก็มีครัวเรือนนี้ค่ะที่ว่าผู้ป่วยติดเตียงย้ายออกมาอยู่ศาลาประจำหมู่บ้าน
อ๋อ
แต่ข้างในก็มีอีกผู้ป่วยติดเตียงแต่เขายังอยู่ได้ก็ยังไม่ได้ย้ายออกมาค่ะย้ายออกมาแค่ครัวเรือนที่ว่าอยู่ไม่ได้บ้านท่วมพื้น
ครับ อืม แล้วกี่หลังที่ติดแม่น้ำอยู่ตอนนี้กี่หลัง
ตอนนี้ของหมู่6ที่ท่วมติดแม่น้ำท่วมคือ110หลังคาเรือนค่ะเฉพาะที่ท่วมค่ะ
110หลังคาเรือน อืม แล้วคาดว่าน้ำจะขึ้นอีกไหม
ก็ทางราชการบอกว่าอาจจะแนวโน้มถึง 2,500แต่ว่าวันนี้มันทรงอยู่ค่ะ
เหรอ แล้วตอนนี้พวกเราชาวบางบานพวกเราเนี่ยในหมู่เนี้ย
ค่ะ
มีการเตรียมการยังไง
ก็ตอนนี้คือเขาก็หนุนบ้านกันอะไรกันเนี่ยค่ะมันก็ท่วมทั้งนั้น
เหรอ แล้วบางคนเขาท่วมเขาอยู่ไงกันนะ
บางคนก็มีอยู่ชั้น2 บางคนก็ไม่มีก็คือเอากระดานหนุนอะไรหนุนแล้วก็บางคนก็ขึ้นมาอยู่ศาลาใช่ค่ะ
ชั้นสอง ก็ขึ้นมาอยู่ศาลา บางคนก็ขึ้นมาอยู่ศาลา อืม
ก็อยู่เท่าที่เขาอยู่ได้อยู่ไม่ได้จริงๆก็ต้องขึ้นมา
อืม
บางคนก็ย้ายไปอยู่บ้านพี่น้องหลังที่ว่าอยู่ได้ก็ขึ้นไปอยู่รวมกัน
ไหนพาไปดูคนที่ย้ายคนแก่ที่ย้ายจากไหนนะอ่า
ได้ค่ะย้ายอยู่ที่ศาลาค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ่า
อยู่ศาลาประจำหมู่บ้าน
กี่คนกี่คน
ย้ายขึ้นมาอยู่ครัวหนึ่งอะค่ะครัวผู้ป่วยติดเตียง
วันที่จะ อ๋อ
แล้วก็บางคนกลางวันช่วงกลางวันพักร้อนก็มานั่งพักที่ศาลานี่กัน
อืม เป็นไงบ้างครับ สบายดีนะย้ายจากข้างล่างมาเหรอ
ข้างล่างมาท่วมหน้าอกแล้วออนเมื่อวานลุยเข้าไป
อ๋อ แล้วเรามีใครอยู่ไหมในบ้านน่ะไม่มี
ไม่มีเลย
ขึ้นมาอยู่ศาลาใครพามาผู้ใหญ่
จ้า นี่ผู้ใหญ่บ้าน
<laughs> โอ้น่าสงสารนะโอ้แล้วนอนกัน
นี่เป็นศาลาประจำหมู่บ้าน
หลายคน
ศาลาจะ
ใช่ค่ะ
เด็ก
ก็ที่บ้านเขาอยู่ระดับหน้าอกแล้วก็เลยต้องย้ายขึ้นมาก่อนนะคะ
อืม
แต่ว่าครัวไหนนี่บ้านเขาก็ท่วมเหมือนกันแต่ชั้นสองอยู่ได้นี่มานั่งพัก
อืม แล้วตอนนี้มีใครมาดูแลบ้างตอนเนี้ย
ตอนนี้ก็
ฟัง ทางนายกเทศบาลพวก
มาค่ะมา
มาใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านคอยดูแล
ใช่ค่ะ
แล้วกำนัน
กำนันเขาก็ยังไม่เขาก็ดูแลหมู่เขามีอะไรก็บอกเขาได้
อ๋ออืมได้ได้
แต่ว่าหมู่ใครหมู่มันดูแลพื้นที่ตัวเองถ้าเกินกำลังตัวเองก็แจ้งไปเป็นขั้นๆไป
อ่า
นายกก็ผ่านมาเรื่อยเมื่อเช้าก็ผ่านมาค่ะ
อะไรนี่กำลังจะไปหานายกเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับครับ
อันนี้ลูกพี่อยู่เดลินิวใช่ไหม
เป็นไงตอนนี้เป็นไงบ้างท่านรองน้ำระดับน้ำเป็นไงบ้าง
ก็ตอนนี้รู้สึกจะไป2,200
ฮะ
2,200
2,200
2,200เพราะว่าตอนนี้เราก็เตรียมการอยู่
อ่า
ตามคำสั่งของท่านว่าที่ร้อยตรีสมทรงสรรพโกศลกุลนายกเทศมนตรีนครพระนครศรีอยุธยา ก็มอบหมายผมดาบตำรวจสุรินทร์พนมเวียนรองนายก
อ่า
มาดูแล ป้องกันน้ำท่วมตั้งแต่เจดีย์พระศรีสุริโยไทย ด้านหน้าสพยตลอดถึงว่าสามณฑล ตอนนี้เราก็เริ่มเตรียมการ เรียบร้อยแล้วเพราะว่าเราก็ขอบคุณ พวกพี่น้องประชาชนเราจะทำให้ดีที่สุด นะและอย่างหนึ่งก็ พวกเราเนี่ย วันนี้ก็เร่งด่วนนะครับเราก็อยากให้เสร็จเร็วๆเพื่อป้องกัน ไม่ให้น้ำเข้าในเกาะเมืองอยุธยาตอนนี้ก็ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว นะแล้วก็ขอบคุณพวก นักข่าวสื่อต่างๆนะที่ช่วย กระจายข่าวว่าพวกเราหลังเทศบาลเราก็ได้ดำเนินการอยู่ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงครับผม
ครับแล้วต้นคาดว่าน้ำปีนี้จะถึงปี54ไหม
ไม่ถึงนะผมว่าไม่ถึงนะเพราะว่าไม่ถึงปี54เพราะว่า คือที่เราพูดว่าที่ไม่ถึงปี54เพราะว่าหนึ่งในอยุธยาเนี่ยก็ยังมีอีกหลายที่ที่เรายังไม่ได้ปล่อยน้ำเข้าไป
อ่า
นะเพราะว่ามันก็จะช่วยบรรเทาให้กับ ทั้ง ไอ้เทศบาลด้วยแล้วก็ทางเกาะเมืองอยุธยาด้วยนะผมว่า ก็คงจะไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงปี54
ก็ฝากให้ถึงประชาชนพี่น้องในเกาะในจังหวัดอยุธยาในเกาะเมืองให้เบาใจได้ไหม
ครับครับ
ฝากหน่อย
คืออย่างนี้ทางเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยาเราเนี่ยผมเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษา แล้วก็ทุกอย่างนะครับผมว่า ผมพยายามทำให้เต็มที่พร้อมกับนายกเทศมนตรีนครพระนครศรีอยุธยาและก็พวกรองนายกเทศมนตรีทุกท่านได้ร่วมจิตร่วมใจก็สมาชิกช่วยกันนะครับแล้วก็ ช่วยกันอย่างเต็มที่เลย นะครับ ผม ก็ สนับสนุนพวกโครงการต่างๆเนี่ยที่ว่าพวกเราได้มาทำกัน วันนี้ก็คงจะ ดีขึ้นเพราะว่าพรุ่งนี้ผมกล่าวว่าพรุ่งนี้จะเรียงกระสอบทรายด้านหน้าทั้งหมดกล่าวว่า ผมจะเอานักศึกษาวิชาทหาร100 คน นะมาช่วยกระสอบทรายแล้วก็มาช่วยกันเรียง ก็คงจะ2 วันจะดำเนินการเสร็จเรียบร้อยตามหน้าเขื่อนเนี่ย
ครับ
การที่เรามาอย่างนี้อยุธยานี้เราจะรับมือเราได้หมด หรือไม่ได้เลย